มา ต่อไป ตำแหน่งที่5โอ้ย กรรไกรตัดทิ้งดีไหมเนาะนี่นะ แผน ชั่วเหรอ วางแผนเนี่ยวางแผนทำสิ่งเนี้ย เจตนา มาก เจริญพรค่ะพ่อ Nice to meet you sir Mr. นะ ดูเอาเนื้อเลย แปลกเนาะ เราก็อยากเปิดเป็นอย่างอื่นนะแต่ ก็เป็นแบบเนี้ยรักซ้อน ผิดศีล นี่นะไอ้พวกชอบแย่งของคนอื่นนะไม่พอนะ เราอย่างว่าถ้าผู้ชายไม่เปิดทางให้นะผู้หญิงมันก็เข้ามาไม่ได้ใช่ไหม ใช่ป่ะ ผู้ชายก็นี่ไงเขาเรียกว่าบททดสอบของ ชีวิตคู่บททดสอบของรักแท้ ท้ายที่สุดแล้วก็แพ้กิเลส สุดท้ายก็กว่าจะรู้ตัวก็ทุกอย่างก็ ครอบครัวก็มาลายหายสิ้นเพราะ น้ำมืดตามัว อยู่กับสิ่งนั้นแล้วก็ไปเชื่อฟังเขาไม่รับฟังบุคคลในครอบครัวไม่เห็นบุคคลในครอบครัวเป็นครอบครัวคือทิ้งปล่อยปละละเลยไม่สนใจ เพราะ